สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand ครับผมเนาะ
ก็ได้กระปู
หรือมันนี่
ร้อยแปดก็สร้างให้จะมันได้เนาะ
มันนี่ทำไร ทำไรวู้ วู้ มันนี่จะเป็นช่างแล้วนะครับ ดู ดูตา ตา จะวะเวียหน่อยเนาะ จะวะตั้งหาเวียหน่อย สลายแต่จึงเวีย ดู ลุงเนาะ น้องแยงนู่ น้องแยง ตัวอยู่น้องหน่วยพัง เอ๊ะ มันไล่ ไล่ มา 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 ออกมา ออกมาดิ ออกมา มา มาเลย ออกมาเลย โอ้โห นอนโชว์นะครับ นอนโชว์ อียะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว นี่แน่ ค่อยเมื่อย ค่อยเมื่อย นอนดีกว่า ดูดิ หลับเฉยเลยนะครับ โอ้ หลับแล้ว หลับแล้ว โอ้ ตบยาง ตบใส่ตรงนี้ ช้างที่นี่วะ
ใส่ ใส่คุณ
ดูนะครับ จะเปลี่ยนคอกให้ช่างนะครับ ไอ้ตัวเล็กหลับเฉยเลย ไป ไป เออ แม่ไปแล้ว ลุกขึ้น ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว เฮ้ย หนึ่ง สอง อึบ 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 หนึ่ง สอง สาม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  เอาแม่ไปแล้วไหน เอาแม่ไปแล้วไหน หนึ่ง สอง สาม เออ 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 ไป ไป อ้าว นอนอยู่นี่ปะ หนึ่ง สอง อึบ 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 เอ้ย ตื่นแล้ว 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 นี่ นอนต่อดีกว่า เอาแม่ไปแล้วไหน
ไม่ใช่จะกวนช่างอยู่นี่
ไป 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 หนึ่ง สอง ฮึบ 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 เอ้ย มา มา มาเร็ว เร็ว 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 เฮ้ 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 อุ้ย หายแม่ หายแม่ มา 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 นี่ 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 อู้ หูตั้งเลย <laughs> อู้ หาย หาย อีแม่ มานี่ มานี่ อันนี้ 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 เอ้ย มา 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 ออกไม่ออก นี่โส เฮ้ย แม่โบเข้ามาเลย หาแม่ไม่เจอ แม่โบปีนมาเลยนะครับ เสียงพังที่กลางบ้าน อู้ หาแม่ไม่เจอ นี่ตอบนี่
ไหนโซ่ โซ่อยู่ไหน
นี่ เออออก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  มาโบมา
มันตกมันเลย
มาโบมา มาเลย มาเลย เดี๋ยวพาเข้าบ้านก่อนนะครับ มา หิวก็หิวอันนี้ก็ ดูแม่เขานะครับ ข้ามไปกิน เอ้ยมา มาเร็ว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  เร็ว เอ้ยมา ไอ้เด็กไม่ยอมเข้าคอก เด็กไม่ยอมเข้าบ้าน จะอยู่กับพี่มากมี จะเล่นกับพี่มากมี เดินตามตาไปแล้วเดินตามตาไปแล้วไหนไหนไหน อยู่ไหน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  ไหนไหน เอ้ย ไปนู่นแล้ว นี่ ออกมา มาเล่นเล่นกับพี่มากมีไปมาเล่นกับพี่มากมีไป นี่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  มีนี่น้องมาหา เอ้ยน้องมาหา เอ้ยน้องมาหา น้องไงฮะ ดูครับเนาะ น้องมา มากมีกลัวน้อง มากมีกลัวน้อง กลัวน้องบ่เอ้ยเอ้ย หายายไส้ไปไปหายายไส้หน่อย กินนมกับยายไส้เด้อเออไปหายายไส้
ไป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 
ไปไปไป เอ้ยอุ้ยชนเสาอุ้ยอุ้ย มีชนเสา
จอง จะได้ไปเดี๋ยวก็เอายาหมด
จะได้ไปหายานะครับ เราไปเอาสับปะรดต่อ ย้ายบ้านให้น้องๆก่อนนะครับ
จ้าบ้านตะพิษ
โอ
ว่าไปตัดหญ้า
้ฉี่
นี่จะบอลไป
เยี่ยวหลายยายดูน้องเยี่ยว น้องฉี่นะครับฉี่เยอะเลย โอ้ไปแล้วตาไปแล้ว ยายยกคอกั้น
ขาอีแม่
ตาโบค่ะเฮ้ย
ตาเขายังไม่เสร็จ
ตาเร็วๆตาเร็วๆ ตาเร็วๆเร็วหน่อยตา เดี๋ยวบ่เฮือขายก เดี๋ยวขาเฮ้ย เดี๋ยวขาเฮ้ย อ่ะต๊อบจับนี่ช่วยยก ไปไหนแล้ว คือตาจะกล่อมหลานนอน จะนอนไหมใช้ไปใช้แหละ ให้นอนไม่นอนจะนอนไม่นอน จะนอนไม่นอนเฮ้ย วิ่งหนีดีกว่า เดี๋ยวใช่จะเลี้ยงหลานวันนี้
เอาว่ายกที่ยกเขาจะเอาอันนั้นมาเลย ฟุตบอลใหญ่มัน อยู่ที่
อยู่ใต้เตียง เดิน เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว คุณตาจะให้หลานน้อยเตะบอลนะครับ
เอามาเนี่ย เอามันเล่นให้มันเหนื่อย เอาดิ
ตาเบาลมออกอีกหน่อยนึงก็ได้มันแน่นเกิน เลวิเจนเวลุส เอาลมออก <laughs> อุ้ยเห็นกองเล่น เห็นกองเล่นนะครับมาดูสัมผัสกองเล่นนะครับเป็นอย่างไร ตามาเล่นก็เป็นหมูหนูเน่ ตามาเล่นเป็นหมูหนูเน่ ครับดู พยายามชวนตาเล่นนะครับ นี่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  พื้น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 นี่อยู่กับตาอยู่กับตา อยู่กับตาไป นู่นตากำลังจะปล่อยลม ตาปล่อยลมให้หน่อยนึงนะครับโนบตึงเกินไป ลมแน่นเกินไป เดี๋ยวน้องจะกิ้งนะครับ เอา แค่นั้นแหละ นี่ <laughs> สงสัยง่วงอาตาแล้วกล่อมนอนดูใช่ง่วงนอนป่ะ เอ้ยเล่นแล้วตาเล่นแล้วเอ้ยเล่นแล้ว เออครับดู โอ้ นั่น กิ้งเลยเด็ก โอ้ เออนี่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 
บอลตุ้ม
กิ้งเลยเลยกิ้งเลย นี่นี่นี่
เตะตุ้มเตะ เตะเลยเตะเตะเตะ
นี่นะครับ1 สัปดาห์นะครับผม เล่นเป็นแล้วเยอะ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  ดูวิ่งมาหายายสร้อยนะครับ โอ้ยสนุกเขาแล้วครับผม ดู เดี๋ยวต๊อบเดี๋ยวอาณาให้มากมีเล่นดูพี่มากมีเล่นเป็นไหม เดี๋ยวจะลองเอาให้พี่มากมีเล่นนะครับ พี่มากมี ยังไม่เคยเล่นของเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน
ยายก็อยากเล่นนะ
มากมีอ่ะ มากมีอ่ะ
เตะตึ้ม เตะตึ้ม
มาดูมากมีเล่นของเล่นเอ้ยเอ้ย
อ้าวไม่เล่นเดินนี้
อ่ะดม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 
เตะเลย
ดมดมดม
เตะ
พี่มากมี
ไม่รู้อะไรเหยียบเลยเหรอ
อะไร เอ้ย พี่มากมีเหยียบอย่างเดียวนะครับผม
จะฟังแล้ว เดี๋ยวเล่นเป็นไหม
ยายสร้อยเหยียบเลยแล้ว
ใช่อยากเล่น
ดูครับผม
อู้อาจารย์ดูต้นไม้โยกเลย
อุ้ยทับทิมทับทิม แม่ดูทับทิม ทับทิมชนต้นไม้ อู้นะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฮะ